กระผมนายชวลิต วิชยสุทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย กระผมมีข้อมูลเชิงประจักษ์ ที่จะชี้ให้เห็นว่า ในการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาวิกฤตโควิดรอบสามนี้ รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรี ที่ได้รวบอำนาจไว้ที่ท่านเนี่ย ได้บริหารผิดพลาดบกพร่อง อย่างร้ายแรง ไร้ประสิทธิภาพอย่างสิ้นเชิง ข้อมูลเชิงประจักษ์ที่ชี้ให้เห็นก็คือ หนึ่ง ตัวเลขคนป่วยรายวัน ยืนระดับ ห้าพัน หกพัน เนี่ยมาหลายวัน วันนี้น่าตกใจครับท่านประธานยอดผู้ป่วยใหม่เนี่ยขึ้นหลัก เจ็ดพัน เศษ ข้อสองตัวเลขคนตายเนี่ย ยืนระดับ ห้าสิบหกสิบ คนขึ้นไปเนี่ย มาหลายวัน มาวันนี้คนตายขึ้นไปถึง เจ็ดสิบห้า คน และ ลำดับผู้ป่วยหนัก ของ ประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ลำดับที่ สิบสอง ของโลกนะครับ สาม ระบบสาธารณสุขในการรองรับการระบาด รอบนี้เนี่ย น่าห่วงใยทั้งจำนวนเตียงทั้งเครื่องช่วยหายใจ สุ่มเสี่ยงไม่เพียงพอ หากจำนวนคนป่วยมีแต่เพิ่มขึ้นของไทยเรา สี่ วัคซีน นับจากวันดีเดย์ให้ฉีดวัคซีนทั่วประเทศ ตั้งแต่ เจ็ด มิถุนายน หกสี่ เป็นต้นมาเนี่ย ประเทศไทยเราฉีดวัคซีน โดสแรกเนี่ย สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สองโดสเนี่ยเพียง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าวัคซีนไม่มาตามกำหนด จนบุคลากรทางการแพทย์ออกมาโวยวายว่า หมอพร้อม แต่วัคซีนไม่พร้อม ท่านประธานครับปัญหาของวัคซีนมีมากกว่านั้น ความไม่พร้อมความไม่เพียงพอ เป็นปัญหาที่เห็นชัดเจนอยู่แล้ว ยังมีชนิดของวัคซีน ทั้งวัคซีนหลักวัคซีนทางเลือก ก็เป็นปัญหาที่ประชาชนแม้กระทั่งหมอ ก็คลางแคลงใจในความโปร่งใส ในในการบริหารจัดการซื้อวัคซีน เพื่อให้ได้มาซึ่งวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ สามารถป้องกันไวรัสกลายพันธุ์ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าในแวดวงวิชาการ ที่เผยแพร่อยู่ในขณะนี้หมายถึง วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เฉพาะอย่างยิ่งมีการเปิดเผยจากนักวิชาการท่านหนึ่งว่า วัคซีนหลักที่รัฐบาลใช้อยู่ในขณะนี้ มีราคาแพงกว่าที่ขายให้ประเทศอื่น หมายความว่ายี่ห้อเดียวกันเนี่ย แต่ไทยซื้อไปแพงกว่าประเทศอื่น ยกตัวอย่าง ไทยซื้อในราคาโดสละ ห้าร้อยสี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาท แต่ประเทศอินเดียซื้อ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทต่อโดส ฟิลิปปินส์ซื้อ สี่ร้อยยี่สิบหก บาทต่อโดส อินโดนีเซียซื้อ สี่ร้อยสี่สิบ บาทต่อโดส จึงมีคำถามว่าทำไม ประเทศไทย ซื้อแพงกว่าประเทศอื่นๆที่กล่าวไปแล้ว สิ่งที่อยากจะ กราบเรียนต่อไปก็คือ ข้อห้า การปิดแคมป์คนงานในเขตกทมและปริมณฑล โดยไม่ตรวจเชิงรุกก่อน เป็นวิธีการที่ผิดพลาดอย่างมาก ทำให้คนงาน แตกเป็นผึ้งแตกรัง กลับไปแพร่เชื้ออย่างจังหวัดบ้านเกิดตัวเองทั่วประเทศ เชื้อไวรัสสายพันธุ์อินเดีย เลยแพร่ไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว แทนที่จะตรวจเชิงรุกซีลแต่ละแคมป์ทุกแคมป์ ตรวจพบ คนไหนมีเชื้อก็รักษา จะส่งกลับไปยังจังหวัดตัวเองก็ได้ เพื่อหาเตียงให้พอ ท่านประธาน เมื่อสักครู่ผมก็เพิ่งประสาน ที่โรงพยาบาลนาแก จะมี พี่น้องของเรากลับไป กลับไปตายรัง ก็คงจะต้องให้คุณหมอที่นั่นหาเตียงให้ แต่ทำอย่างไรเราถึงจะมีการตรวจเชิงรุกในพื้นที่กทมและ ปริมณฑลให้มากที่สุดก่อน ข้อต่อมาข้อที่หก หมอเป็นนักรบด่านหน้า ปกติแล้วเราจะเห็นคนไทย เห็นกันว่า หมอเนี่ยก้มหน้าก้มตาทำงานในหน้าที่ ไม่มายุ่งเกี่ยวไม่มาเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินในบ้านเมือง แต่วิกฤตโควิดครั้งนี้ หมอออกมาเรียกร้องหาวัคซีนคุณภาพ ออกมาสอบถามหาความโปร่งใส เป็นสิ่งที่ ไม่น่าที่จะเกิดขึ้น ในประเด็นสุดท้ายครับท่านประธาน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉิน รวบอำนาจไว้ที่ตัวท่าน ท่าน กฎหมายสามสิบเอ็ดฉบับเอาไว้ที่ท่าน ในขณะเดียวกันทำไมขั้นตอนต่างๆตามที่มีอำนาจตามพรกฉุกเฉินไม่สามารถดำเนินการได้ ทำไมท่านทำได้เฉพาะในส่วนที่จัดการกับเด็ก แต่ในส่วนที่เกี่ยวกับขั้นตอนพรบฉุกเฉิน ท่านไม่ใช้อำนาจตรงนี้ ประเด็นสุดท้ายในส่วนของข้อเสนอแนะ หนึ่ง ต้องบริหารจัดการวัคซีนที่มีประสิทธิภาพโดยด่วนที่สุด และประชาชนต้องได้รับวัคซีนฟรีตามรัฐธรรมนูญ มาตราสี่สิบเจ็ดวรรคสามและมาตราห้าสิบห้า สอง ต้องตรวจสอบชี้แจงการจัดซื้อวัคซีนเพื่อความโปร่งใส สาม ต้องตรวจสอบเชิงรุกคัดกรองให้เพิ่มขึ้นอย่างเร่งด่วน สี่ งบความมั่นคงในการซื้ออาวุธต้องชะลอในทันที ขณะนี้กำลังพิจารณาพรบงบประมาณในชั้นกรรมาธิการ ควรมีนโยบายในเรื่องนี้โดยด่วน ห้า เรื่องยาฟาวิพิราเวีย ซึ่งเป็นยาฆ่าไวรัสโควิด แผนการซื้อและแผนการผลิตเองเนี่ย โดยองค์การเภสัชกรรม มีความมีมีความมีความเป็นไปได้ มากน้อยเพียงใดแค่ไหนอย่างไรหรือไม่ คงจะต้องรบกวนท่านประธานนำปัญหาต่างๆเหล่านี้พร้อมทั้งข้อเสนอแนะ นำเรียนรัฐบาลเพื่อดำเนินการต่อไปขอขอบคุณครับ